Bring that ass back like a boom, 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 boom.
รับเติมรูบี้ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น
ผมว่าน่าจะเกลือว่ะ เกลือยับยับเลย เอาไงดีวะ เปิด โอ้โห แล้วมีแพ็คคูณสองไง ประเด็นแพ็คคูณสองไง เปิด โอ้โห ผมอยากได้เซนคูตัวเดียวไป หรือไม่ก็ตัวรองตัวเดียวไป แต่เซนคูมันจะเก่งนะ เปิด อืม ขอเฮ้อะร้อยใบเนี่ย ขอเฮ้อะ ถ้าเกิดผมได้คู่เทพนะ ผมสุ่มเกียร์โชว์วันนี้เลยอะ ถ้าเกิดผมได้คู่เทพนะ ผมสุ่มเกียร์โชว์วันนี้เลย แต่ไม่เอาแบบว่าโกนหัวนะ โกนหัวไม่เอานะ มาดูลุงกลัวเอ้ยไม่เอาสิ โอ้ตายร้อยใบ โอ้โห จะได้อะไรละหมุนนานขนาดนี้ มันใส่มาในตู้หรือยังเหอะ จี เอ็ม อ่ะ จี เอ็ม มันใส่มาในตู้หรือยังเหอะ เปิดอืออะไรวะหรอแพ็คคูณสองมางี้พรุ่งนี้ต้องเติมเพจลุงแล้วโอ้ยสบาย เพจลุงอย่างถูกได้กำไรนิดหน่อยก็พอโอ้โหไม่ออกปะ ไม่ออกเลยเหลือเจ็ดสิบใบละ สุ่มไปหมื่นรูบี้ยังไม่ออกเลยเวอร์เกิน เปิดเออ ยกเลิกสามครั้ง ไปเปิดเอาลงคู่น่าจะบันเทิงอ่ะ ลงคู่เล็มน่าจะบันเทิงอ่ะผมว่า move กัน move กันแบบ กระจุยกระจายอ่ะมันต้องมี skill ต้าน move มาแล้ว เบิร์ด อัพแสงช่องท้ายไหม ใช่ไหม รอบที่แล้ว แปดดาวช่องไหนวะ ไป สิบโมงวันที่หนึ่งหรือว่าอ๋อ โอ้โหตัวนี้มาทำไมอ่ะ ตัวอะไรอ่ะชื่ออะไรไม่รู้อืมเอาถือว่าถือว่าถือว่าเลิกงามยามดี ได้มาตัวหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสุ่มเลยเปิด เหลืออีกสี่สิบใบเว้ยมามาได้ครบสี่ตัวไปเปิดอืม ที่มาดูความเกลือของผมเปิดโอ้โหอะไรเนี่ยมา จัดไป กลับไปเล่นจริงๆน่าจะกลับไปเล่นตั้งแต่เดือนที่แล้วครับมันมันแจกตัวธรรมดาเยอะ มันแจกตัวธรรมดาเยอะแล้วผมจะไม่ได้เซนคูอ่ะ ผมมีลางสังหรณ์ตังหงิดตังหงิดอ่ะว่าผมจะได้เติม เพิ่มตังอ่ะ เปิด โอ้โห คนดูถึงสองพันสุ่มเกียร์เลยไม่สุ่มตัวด้วยอืม คนดูถึงสองพันสุ่มเกียร์เลยไม่สุ่มตัวด้วยเอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดพูดผิด ถ้าเกิดสุ่มได้ครูเทพอ่ะสุ่มเกียร์ให้ดูเลย งบสองพันอ่ะมาดูซิจะได้หรือเปล่า ทุกคนสาธุเก้าเก้า เจ็ดดาว เจ็ดดาว โอ้โหไอ้นาวิกโยธิน โอ้โห ตัมบี้ โอ้โห ไอ้เค้ก โอ้โหลิอา โอ้โห what the what the สาธุแปดแปดโอ้เพียง มา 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 ตัวใหม่อยู่ไหน Where are you Where are you Where are you โอ้โห สาธุแปดแปด สาธุหกเก้า กดเอ้ยเดี๋ยวผมลืมตั้งตัวทุกคนผมลืมตั้งตัวว่ะ ผมลืมตั้งตัวเดียวอ่ะ อืม ไม่มีวิแววเลยอ่ะ What the hell ไม่มีวิแววเลยอ่ะ นายอาร์ตนายศิลปะต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ นายศิลปะต้องเข้าแล้ว กด double sub ไม่ได้ครับน้องต้องกด sub อย่างเดียวครับอืมมันผมมีแววว่าผมจะเกลือว่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอ้โหเรียบร้อยครับทุกคน ผมมีความรู้สึกว่าผมจะเกลือจริงๆด้วยครับโอ้โหถ้าผมไม่ได้นี่แย่เลยนะ มา ผมว่าผมไม่ได้แล้วแหละ ผมว่าผมเกลือ
คิดว่าเซนคูจะผลักแม่นกว่าเรมไหมครับ จะได้สุ่มครับ
ผักแม่นกว่าครับ เก่งกว่าเลมด้วยครับแต่ว่าแพ้ทางเลมนะเพราะมันเป็นธาตุไฟ ถ้ามีโอกาสถ้าเกิดสุ่มได้ในไลฟ์นี้เดี๋ยวจะเอาไป test กับเลมเลย เอาบี้หมดว่ะเฮ้ยทุกคน ทำไงอะเติมแพ็คคูณสองแล้วสุ่มเกียร์แล้วก็ค่อยรีวิวเซนคู
ผมใช้นิ้วเท้ากดทีเดียว สองร้อย เพรสเกียร์ทีเดียวออก
โอ้เขาเกินไปน้อง นี่ donate มาขิงผมเหรอ ฮะ ไหนมาขิงอีกดิไหนมาขิงผมอีกดิ บ่าวช้างเก่งไหมผมว่าน่าจะโอ้ยดูดิซ้ำอะ ซ้ำ มันซ้ำอ่า รอตู้บัฟดีไหมครับรอดีมากควรรอครับอย่าเป็นบ้าแบบผมนะฮะเออผมไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนี่ยเปิด น่าจะการันตีเลยมั้งเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหเรียบร้อยครับจังหวะนี้ เปิด ผมจะเติมแล้วผมจะเปิดกาชา สุ่มเกียร์ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก่อนจะไปรีวิวนะครับผม เดี๋ยวรู้เลย กระโดดห้าทีไม่ทันแล้วตอนนี้ไม่ทันแล้วกระโดดหลายทีแล้ว มา ไปพร้อมกันกับ สองพันหนึ่งร้อย คนดูครับผมมาเซนโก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  ไม่ต้องสองต้องดูทรัพยากรก่อนว่า อันไหน แต่รอบนี้เหมือนเขามาขายเกียร์แหละมา จัดไปเซนคูต้องออก ป้อมเท่มากจัดไปโอ้โหไอประยุทธ์จันโอชาเอ้ยไม่ใช่ไอเทพประยุทธ์แหมเกือบแล้วกู มา ควรปั้นเซโน max ไหม hyper max ได้ครับเก้าดาว max เอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งปั้นครับ หมุนไปแล้วเกินครึ่งคลิปเปิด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 รัวเปิดรัวเรามีบี้เยอะเราไม่สนใจ โอ้โห ไม่เป็นไรครับไปกันต่อครับยกเลิกสามครั้งครับท่านผู้ชม มา จัดไปเซนครูเพื่อเซนครูเท่านั้น ใช่ไหม ใช่เซนครูไหมเมื่อกี้อะ ตัวอะไรอะ ตัวอะไร ไม่ใช่สแตนลี่ เมียโทรตามผมเมียบอกจะไปร้านไปส่งหน่อยจ้าที่รักว้ายตาย เปิดเซนคู เซนคูต้องมาเพราะเมียโทรตาม โอ้โห ถ้าเกิดห้าพันปี้ไม่ออกผมต้องร้องไห้ป่ะ ผมถามจริงเหอะ ถ้าไม่ออกคือลง stream เลยนะเปิด เปิด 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 เปิดโอ้โหถามจริงเหอะ เฮ้ยยกเลิกสามครั้งครับเปลี่ยนภาษาไหม เปลี่ยนภาษาก็หมุน หนึ่งหมื่นที่รัฐแจกโอเคน่าใช่แหละไปเปิด โอ้โหปลากระทงเปิด ลูกเสือ เปิดแม่วักเปิดเซลลี่เปิดโอ้โหแม่มดเอาแล้วกูโดนแล้ว จี เอ็ม เล่นกูหนักมาก จี เอ็ม เล่นกูหนักมากมาลุยครับผม ห้าพันบี้ไม่ได้ แค่อะไรเลย What the hell โอ้โหเกมเล่นผมหนักเกิน ขอบใจไว้น้องชาย